สวัสดีค่ะ ให้กินตำบักหุ่งนำกันอีกแล้ว นี่ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง ก่อนอื่นสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้จ้า ขอบคุณจ้ะ มามามาโซยนำกัน ไอ้ สองสาวกินแล้ว ตำบักหุ่งจ้ะมื้อนี้มื้อใดก็ตำบักหุ่ง อืม มาจ้ะ ใส่มือก็ใส่ซ้อนดอกมันเนี่ย เล่ดิ ย่างหมู หมูน้ำตก ข้อหมูมันข้อหมูย่าง หอม อร่อยไหม อืม มีจานเข่าข้างๆ ข้าวสวยมาเนี่ย เอ้า ไข่มุกเข็นรถน้องไปนั่นนู่นเนี่ยลูกๆไข่หวานไม่กินกับมามาแล้วไข่หวานจะแน่ เอาหมูไหม เอาหมูไหมเอาหมู ให้แล้วก็กัดเลยเอา เอา หนามันหยับๆเลย แม่ลูกอ่อนกินข้าว อายุก็ยังเศร้าอยู่ไวๆอยู่ เศร้าไวๆอยู่ <laughs> หลาก อืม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  อืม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  โหแข่งก่อน อืม มันก็นั่งอยู่นี่แหละ วิถีชีวิตแม่ลูกอ่อน วิดีโอก็อยากเฮ็ด ลูกก็สิเลี้ยง ข้าวก็สิกิน บ่มีคนช่วยจั่งซี้ล่ะจ้ะ อืม เขากินแล้วเขาก็ไปเล่น บางมื้อเขาก็ช่วยบางมื้อเขาก็บ่ช่วย แล้วแต่อารมณ์เขา คือกันล่ะ อืม อืมอืม อ่ะ อืม อืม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  เอามา เผ็ด ไปเบิ่งข้าวไก่ไปไปเบิ่งโทรทัศน์ไป ไป ไป ไอ้ไข่มุกเอาไปเบิ่งโทรทัศน์ไปพี่ไข่มุกเอาน้องเข็นรถน้องเป็นเอิญนะเข็นต้นน้องไปนั่งดูทีวีเลยเร็ว อืม อืม ลงเถอะ อืม อืม บายบายก่อนบายบาย บายบายอ่ะบายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนคนไทย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่เนี่ยนะคะคุณกับคุณลูกคุณลูกอ่ะบายบายอ่ะบาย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 ค่ะบายบายค่ะบายบาย ไปแล้วค่ะ